ถ่ายคลิปคนขึ้นจากเรือหน่อย
คนเมาเรือด้วยนะคะห้าคนหลังนะคะคนหลังเมา
มีอ่ะ ใคร
เมาเรือค่ะ เมาเรือกระป๋อง เรือฟองค่ะ
เอา
อ๋อไปไปผมไปนอน
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ เอามาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ ดีจังมีแต่รุ่นๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวถนนคนเดิน
อาจารย์สวัสดีค่ะ มีอะไรแนะนำได้นะ
ท่านดรปิยสังนี่เนี่ยเนี่ยไปเที่ยวถนนคนเดินเสียมเรียบนะ